สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวเกม Delta Force กันทุกคนด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับพีทคำของ December กันนั่นเอง ในคลิปนี้เนี่ยก็ตามโจหัวกันเลยนะครับว่าผมจะลงคลิป จอง <laughs> ที่จองมาได้ของวันกัดไม่ทันเพราะว่าซีซั่นที่เจ็ดกำลังจะมานะ แต่ระหว่างที่ซีซั่นเจ็ดกำลังจะมากันเนี่ย ก็เอาคลิปนี้เนี่ยไปดูเล่นๆกันก่อนแล้วกันนะคนดูนะ เป็นแนว uncut ก็คือ cut น้อยมาก อ่า ก็ไม่ค่อยกัด ให้คนดูได้ดูบรรยากาศตอนซีซั่นที่เจ็ดเฮ้ยซีซั่นที่หกเฮ้ยขอโทษขอโทษซีซั่นที่หกผมได้คุยกับเพื่อนร่วมทีม ผมตบมุกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็ใครอยากดูก็ดูได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรอืมเดี๋ยวรอซีซั่นที่เจ็ดก็ได้เขาไว้ดูเลยเอาเป็นว่าผมจะไม่พูดมากแล้ว ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆเที่ยงไหมคุณแชมป์
ลงเครื่องเลยตีเลย
ไปไป
ผมขี้เกียจรอว่ะ
ของผมก็ผมก็คิดว่าผมก็จะแบบถ้าผมได้ของแดงผมก็แจกพวกคุณสองคนนะแต่ผมจะไปเอาไปแอบไงใครที่โชคดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาของพวกคุณก่อน
อืม ผมคิดไว้อย่างนั้น
แบบคุกนี่คุณพีทกับคุณแชมป์ชินทางยัง
ครับ
ยังไม่ชินเนี่ยเล่นได้
อย่างเลย
เล่นเยอะไหม
อยู่ครับ คุณยามากล้องนำ
ก็ เป็นมือใหม่
เราก็เล่นอันนี้ไง
ผมก็เล่นมาตั้งเยอะนะผมก็ไม่รู้ทางเหมือนกันผมก็ต้องเลือกยังไง
เราอันนี้เลยก็
คุณแชมป์ หืม
มันเป็นคอนอันนี้คอนเทนต์ของใครครับไปคุกอ่ะ
ไอคุกอ่ะ ไม่คือคอนเทนต์มันซ้ำกันได้แต่มันคนละจอกันอย่างเงี้ยโอเคอยู่นะคุณแชมป์
อ๋อมัน
อืม
ผมก็ลงได้เดี๋ยวดิ
ใช่ใช่เราลงได้
ใช่ไหมล่ะ
ถ้ามันน่าสนใจเราก็ลงไปเลยสามคน
ก็ไม่ว่าจะแยก
อืม
ก็ ก็ครั้งแรกของเราไงที่มาเล่นด้วยกันแบบคุกไงไม่ใช่แบบครั้งแรกที่เข้าแบบคุกนะคือครั้งแรกที่เราเล่นด้วยกันไง ที่ creator อย่างงี้ป่ะ
โอเค ใช่ฟรี creator แบบเราเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้แบบที่ creator
<laughs> เฮ้ย ผมได้ยินเสียง เหมือนฮีวูฟเลยอะ
อย่างนี้นินทาเกมได้ไหมเนี่ยคนดู
ไม่เห็น
เฮ้ยเอาดิผมพวกผมไม่เกี่ยวอะแค่นั้นแหละ
เอ้ย
<laughs> คือเกดิทาเลยผมไม่เกี่ยว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
อยู่ข้างข้างหน้าผมเนี่ย
บอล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 เฮ้ยคนหัวแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คน ผมว่าข้างหน้าผม
เฮ้ยเลยเฮ้ยเลย
ใจเย็นใจเย็น คุยเลยป่ะป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไอตรงเคาน์เตอร์เขาบวกกันอยู่อ่ะนะพี่
เอาดิเอาดิ เดี๋ยวผมเติมเลือดแป๊บนึง โอ้มันยิงหัวผมว่ะ คุณยามาผมขอยา พาราหน่อยเจ็บหัว
A silent assault.
เอาเนาะผม
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดนโดนโดนนะปีผม
Whirlwind disc.
ระวังบันไดคุณแชมป์
ล็อกบันไดอยู่
ผมปิดประตูให้นะถ้ามีเสียงเปิดประตูคือคนนะ
โอเคโอเค
แต่ว่ามันอ้อมหลังมา
ขอแยกกระสุนแป๊บนึง อยากลองอันตีอีกรอบจัง
ได้ได้ได้ มามามาเหมือนอ้อมหลังคนนึง โดดลงมาแล้ว
อืมอืมกระโดดมาตัวหนึ่ง กำลังรูทของอยู่ตัวหนึ่ง
ผมล็อกหลังให้
รูทของอยู่อีกตัวอีกตัวเฝ้าอีกตัวรูทของ
ได้ได้ได้
สองตัวเฝ้าอยู่
มันนิ่งว่ะตัวหลัง
มาราชพิษอยู่ทางมุดอะ
โอเค
มีเรื่องอยู่ เอ้าบอดหรือเปล่าที่มันร้อนเลย
งั้นผมปิดหลังไว้ก่อนเอาหน้าก่อนแล้วกัน
ตรงมุดอะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอตีผมแป๊บนึง
มามาหน้าล็อบบี้แล้วตัวนึงเมื่อกี้เห็นเลเซอร์ ใช่ป่าวะคุณแชมป์ไม่รู้ว่ะ
ของผมของผมของผมหรือเปล่าเลเซอร์แดงอะ
โอเค ใช่ใช่ใช่เลเซอร์แดง
มันขึ้นตึกนั้นได้ไหมวะรอบนอกอะ มันค้นของเหรอตะพีช
เออผมได้ยินเสียงคนของเหมือนกันนะก่อนหน้านั้น
ตะพีชลองเอา smoke ปิด
เนี่ยมันมามันมาหลังจริงบอดยิง อ๋อบอดยิงข้างบนเหรอ
เออ
เอาขโมยปิดตรงไหนครับ
smoke ปิดตรงไหนเดี๋ยวว่าให้ผมเล่นได้อะตะพีช
แกอ้อมหลังไปไหมล่ะแล้วผมเล่นตรงนี้ให้ผมขโมยเล่นตรงนี้ได้ไปมามามากระโดดกระโดดกระโดดแฮกคอร์กระโดด
มันแฮกคอแล้วนะ ฮะ
ฮะไม่โดดเหรอ วิกี่เสียงอะคุณแชมป์
มันจะเอาอยู่นะมันจีวูฟสามเสียงสามเสียงตะพีชเยี่ยมหมด
สี่เลยโอเค
ตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่ดันมา ตีใหม่ดันเฉย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ตีไวรอนว่ะ
<coughs>
เนี่ย
โอ้ย
ตามว่ะ
โอ้โห
เอาว่ะโซนิกอีกโอ้โห
โอ้โหวุ่นวายจัดอะ
ชิบหายละโซนิกโดนพวกเราแน่ตะพีช
ไม่เป็นไร มึนนิดหน่อยพาราก็หาย
กระโดดลงมาตัวหนึ่งตะพีช
มันจะโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้วจากชั้นสองคนนึง ไปหน้าล็อบบี้คนนึง ชุบกันชุบกันชุบกัน
ได้
สายมีนะคุณแชมป์ระวัง ลุกไปไหนแล้ว
ขึ้นบันไดไปแล้ว
มันชุบกันอ่ะ
ตายอันนี้ตีตีข้างนอกตีข้างนอกตาย
โอเค ไม่โดนว่ะอยู่ชั้นสามเปล่าชั้นสาม
อยู่สุดเลยอยู่สุดเลย อยู่บนสุดเลยอยู่บนสุดเลย
หมวกแตกดาวหนึ่ง
โดนระเบิดแบบผมไม่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง คุณแชมป์เล่นก่อนไหมเดี๋ยวผมสโมกปิดให้
โดนหนามผม โอ้ยไอ้เหี้ย
ผมมืดว่ะเมื่อกี้โดนแฟลช
มันถอยเหรอ
น่าจะถอย เพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เพื่อนมันน่าจะคานไปแล้วมั้ง
เพื่อนไปคานไป เฮ้ยเจ็บเจ็บหมอเจ็บ โอ้โห แฮกข่าวตัวหนึ่ง
เหี้ยแฟด
มันกี่คนวะมันมี สวยคนนั้นกาย
ตามมาตะพีตามมา
ที่ผมยิงอะกายเหลือสอง สวยวัยรุ่นไอ้นี่ทีมเวิร์กกันเนี่ย
สองคนก็พอครับ
เสียดาย ถ้าคุณแชมป์ร้อนผมเมื่อกี้นะมันตายแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะโอ้เสียดายนิดเดียวเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปากหมออ่ะ
I mean it. That's how it's done.
เอ๊ะ
สวยเลยสวยเลยวัยรุ่น แล้วอย่างงี้ใครรวยอะครับ
นี่น่าเป็นศพตาพีนะตรงนี้เพราะมันดาว
ที่เหลือก็ของฟรีคน้ของฟรีก่อนคุณแชมป์ดูของฟรีก่อน
โอ ติ๊ก อันนี้อันนี้ เต็มที่ครับ
เดี๋ยวเราแบ่งของฟรีนะคุณแชมป์เอาหนึ่งผมเอาห้า
เค เอสแชมป์ เอาเลยเลย
เอออ่าไปเขา
เต็มที่
ออกลงเอาเลยเอาเลยแล้วไง คุณยาบ้านดูดิ
เอาเลยผมแบ่งปันให้เสมอเพื่อนร่วมทีมผมทำงานดีผมก็แบ่งให้
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ยันรักนักไปก็แต่ดิ
ร่ำรวยครับร่ำรวยครับ
นี่คุณยาเอ้ยไม่ใช่คุณยามาคุณแชมป์มาแบ่งกับผมปืนนะอะ
Hey, come and check this out.
คนละกระบอก กระบอกละสามแสนอะ
ได้ครับกระเป๋าไม่พอดิ
มีกระเป๋ายี่สิบผมใส่อยู่นะแต่ว่า
เอา ตายแล้วเอาเอามาครับเอามา
<laughs> เอาแบบรีดไถ่แล้วไงเนี่ยดูที่ศพผมอะมันมีหรือเปล่า
อ๋อเออไปดูดิ ไม่มีครับมีแต่กระเป๋า ยี่สิบ
อ้าวก็ก็กระเป๋ายี่สิบไง
ของผม ของผมมันยี่สิบสี่อะดิ
อายาเนี่ยแกดูดิแกดูดิ
ผมเลยได้ใหญ่กว่านั้นอ่ะ อุ้ยถังน้ำมันตะพี
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยตะพีได้ถังน้ำมัน
เฮ้ย
กูจะรั่วไอ้เหี้ย
ถังน้ำมันเหรอเฮ้ย
เนี่ย
โห
เหี้ย
ไม่ใช่ว่ามันก่อขึ้นมาเนี่ยหาเลยนะไม่เอานะ เออวันนี้ผมฆ่าวะใครวะเนี่ยโอ้ <laughs> ขาลงมา
จะรั่วจริงๆเลย
ไอ้ยา
แล้วมันไม่ได้ทำคลิป มันไม่ได้ทำคลิปสามคนอีกแล้ว
ไม่เป็นไรอันนี้ผมก็ลงไงปกติเลยผมลงแบบปกติอ่ะ
ใช่ปะ เออ แต่นี้ให้สตรีมเมอร์เนี่ยใช่ปะ
ผมก็อิจฉา
โอ้ยผมยิงไปคนเดียวมั้งไม่กี่คน
อืม เอ้ย
อ๋อผมยิงไปสองมันมีตัวนั้นด้วยอะไรนะไอ้กรงข้างหน้า
ผมโหลดทรัพยากรได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วรออีกแป๊บนึง
ได้ครับไม่เป็นไรไม่รีบครับ
โอเค ไม่รีบครับเดี๋ยวผมเล่นรอต่อ
ใช่ใช่
แต่ยาวมะ ยาวมะชื่อเล่นอะไรวะ จำไม่ได้แล้ววะ
คุณเนคุณเน
เน
ไม่นาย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 
นายครับคุณเนเอา
นาย
นายเอา คุณนาย
อ่านผิดจนชินไงคุณพีทเนี่ย
อ่านผิดกำหมัดเลย
โอ้ยผมไม่ผมตั้งใจอ่านผิดผมตั้งใจอ่านผิด
ถังน้ำมันแตกว่ะทุกคนตะพีนแม่ง
ขอโทษครับพี่หมอ
ดูหมิ่นเกินเขาก็แต่งเซฟเท่าที่เขาที่จะแต่งได้นะ
ขอโทษครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่
ตายแล้วสตรีมเมอร์น้ำเดินผมเป็นแบบนี้
ขอโทษครับ
เป็นสตรีมเมอร์น้ำดี
เฮ้ยน้ำดีดี
โอ้โหไอ้ยาวมาแม่ง ตาพีทเขาเปลี่ยนไปนะเว้ยยาวมา
เออ เอ้ยอย่าไปหาพูดเลย
ไม่ได้เล่นนานนะ
ผมไม่เปลี่ยน
อ่าผมพูดได้แล้วเนี่ย
ตาพีทเขาหื่นขึ้นนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ไปอยู่กับบักเจฟแล้วเนี่ยน้องเจฟกูก็หื่นคือกันเนี่ย
จริงเหรอ
ไม่จริงไม่จริงลองไปเล่นดู
น้องเจมคือใคร
ซุกี้ยากี้ไงที่ชื่อ
น้องทุกเหรอ
ชื่อใน YouTube อะไม่ใช่ซุกิยะ เดี๋ยวต้องไปเล่นไว้มีโอกาสไว้ไปเล่นด้วยกัน
ว่างเกิน
ไม่ก็มาไลฟ์สักสองสามชั่วโมงก็ได้
มามามาสัญญาเลยไม่บิดไม่บิดเรารักกันเลย จนถึงวันตายเลย
จำไว้คนดู
โอ้โหคนนี้ก็ไม่ค่อยดีอ่ะเดี๋ยวผมขอหลีกนะไม่ใช่
เด็กๆยาตะพิษเอาไปเลย
โอเค น่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย
สบายเลยนะ งานง่ายของผมเลยเรื่องแบบเนี้ยผมถนัด
อืม งานกล้วยทอดเลยอะดิ
ได้ครับได้ใช่ครับ กล้วยปิ้งก็ได้ครับอร่อยดี
โอเค
ถ้าทอดไม่ขายก็ไปกินกล้วยปิ้งครับ
โอเค อ่าใครอยากกินกินเลย อุ้ยรวยเกินรวยเกินคนนี้รวยเกินอ้าวแล้วหลีกยี่สิบของใครอ่ะคุณแชมป์ในกระเป๋า
บอกแล้ว เอาเลยของผมอะ
อ้าวเกมไปใช้เหรอ
ของมันนั่นแหละ ผมใช้แล้วมันมีหลีกใหญ่กว่านั้นถ้าพี่กดสวิตช์ฝั่งไหนวะอ๋อฝั่งนู้น
ใช่ใช่ไหนฝั่งนี้ครับ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะคุณแชมป์
อะไร
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยผมเก็บไปสองตัวแม่เขาไปเก็บตัวที่ได้ถังน้ำมันกูจะเหลือเชื่อ ใครเดินว่าตะเพช
เฮ้ยก็ต้องพูดดวงผมมันดีเออ
ยิงถูกตัวด้วยนะ
อ่าเขาเรียกว่าแกเข้าใจคำว่า
อ่ะ
first shot ไหมผมอยากให้เพื่อนร่วมทีมเราไฟชนะผมก็ต้อง
จริงๆตัวที่มันอยู่หน้าบันไดนะ
อืม ใช่ผมก็ต้อง first shot ให้แกแบบเล่นง่ายไง พอล้มแล้วขวัญกำลังใจแกมาไงอืม
ใช่ครับ
แต่ว่าขวัญเสียเลยกูล้มเฉยเลยขาด
ทำดีครับ
damage นิดเดียวเองไงไอ้คนนั้นอ่ะ
อืมผมเก็บให้หมดแล้ว
ปืนผมมันเบาไง โอเคครับคุณดูผมก็ตอนแรกว่าจะ uncut แบบไม่ตัดเลย ยี่สิบหก นาทีอะผมคิดว่าตัดออกหน่อยดีกว่า จริงๆอะมันมีช่วงที่ผมคุยกันสนุกสนานกันเยอะมากเลยนะ แล้วก็ในเกมนี้เนี่ยผมก็ไม่คิดว่าจะหวังยอดวิวหรือว่าอะไรเยอะหรอกผมแค่อยากจะตัดมาให้ดูบรรยากาศตอนที่ผมเล่นกับคุณแชมป์แบบบรรยากาศชิลๆมีคุณยามะมาแจมด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมชอบนะ ตอนนี้ผมเป็นเป็นช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่า มันเล่นแล้วมันสนุกอ่ะเออผมได้คุยกับ creator ที่เป็นคุณยาวมาแล้วก็ได้คุยกับคุณแชมป์แล้วอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันส่งกันไปมามันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าโอเคครับผมนะคลิปนี้ก็ขอปิดเพียงแค่นี้ก่อนนะก่อนแล้วว่าจะ uncut ยี่สิบหกนาทีเลยก็เอ้ยคนดูเดี๋ยวมันจะฮาเกินอะไรเออเอาพอดีพอดีพอละ ผมผมดักไว้ผมดักไว้เดี๋ยวมันจะมีคนมาหยิบ
ผมนี่แหละ เนี่ยเนี่ย
Anyone want this?
ผมนี่แหละ มันจะมีคนมาหยิบอะไร ไม่อยู่ด้วยกันสองคนนะ เฮ้ยเกลียดคนไอว่ะ
เอาโควิดไงคุณแชมป์
คนไอว่ะ
โควิดสิบเก้า
โอ้โห
Let's get this party started!
The X the basket. Welcome back.
Finally, it's done.